จากคอนเทนต์เฮฮากลายเป็นคอนเทนต์ดราม่าซะงั้นนะครับผมสำหรับแฟรงค์ไอเรตถ้าทุกคนจำได้แฟรงค์ไอเรตคืออินฟูท่านหนึ่งที่มาทำ challenge ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะเกิน ห้า นัดติดต่อกันเนี่ย เจ้าตัวถึงจะตัดผมหนึ่งครั้ง เจ้าตัวเริ่มตั้งแต่วันแรกคือตัดผม skinhead และเจ้าตัวเนี่ยก็อัปเดตอยู่ตลอดทุกวัน วันนี้วันที่หนึ่งวันนี้วันที่สอง คือผมมันก็เริ่มเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้แฟรงค์ไอเลตเนี่ย ผมของเขาเนี่ยมันฟูฟ่องเป็นโจชัวเซิร์กซีเลยนะครับผมทุกคน มันเลยทำให้คอนเทนต์เนี่ยมันไวรัลไปทั่วโลก และมันเกิดเหตุดราม่าครับผมทุกคน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแฟรงค์ไอเลตไปปรากฏตัวที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ในนัดที่พบกับเชลซีนะครับผม และมีแฟนบอลท่านหนึ่งเนี่ย ไปพูดจาดูหมิ่น และไปทำร้ายแฟรงค์ไอเลตนะครับผม โดยแฟนบอลท่านเนี่ยใช้คำดูหมิ่นแฟรงค์ไอเลต ว่าคุณเนี่ยไม่ใช่แฟนบอลแมนยูไนเต็ดตัวจริง คุณมาเรียก engagement คุณมาสร้างกระแส เพื่อเรียกยอดไลค์อะไรกันต่างๆ นานาตามประเทศไทยของเรานี่ก็เรียก engagement เนี่ยแหละ เลยมีการจิกผม ตอนแรกผมก็นึกว่าเฮ้ย ไอพี่คนเนี้ย มันอิจฉาหรือเปล่า เพราะแฟรงค์ไอเลตหัวมันฟูฟ่องไง แต่พี่คนนี้กลับไม่มีผมเลยหยอกหยอก คือ ผมอะคิดว่าตอนแรกอะ ไอ้วัยกลางคนผู้ชายวัยกลางคนคนนี้มันจิกผมเพราะว่าจะเช็คดูว่ามันเป็นวิกหรือเปล่า แต่หลังๆมันเริ่มไม่ใช่ มันรุนแรงขึ้น และแฟรงค์ไอเลตเนี่ยมันน่าเสีย จนทำให้แฟนๆบอลที่อยู่รอบๆเนี่ยเริ่มคิดว่าเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แล้วก็เลยแยกทั้งสองคนออกมา ซึ่งตอนเนี้ยเหตุการณ์มันดราม่ามากๆนะครับผม ล่าสุดเมลสปอร์ตได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังตรวจสอบภาพที่แสดงให้เห็นว่าแฟนบอลหนึ่งคนของพวกเขาเนี่ย กำลังทำร้ายแฟนบอลอีกหนึ่งคนในระหว่างเกมการแข่งขันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซี และจะมีการลงโทษอย่างเข้มงวดหากสามารถระบุผู้ก่อเหตุได้ คือกฎหมายเขาแรงต่างประเทศจริงๆนะครับผม แต่ผมก็มองว่า คอนเทนต์ของแฟรงค์ไอเลตเนี่ยมันก็ ไม่ได้แบบ จะไป หนักหัวใครนี่ มันหนักหัวตัวมันเอง มันคือคอนเทนต์เฮฮาอะไรก็ว่านไป แต่ทางพี่ผู้ชายคนเนี้ย คือเขาคงเป็นแฟนบอลที่แบบหัวรุนแรง ผมไม่ได้แฟนบอลหัวแรง ผมจะพูดแบบ เป็นแฟนบอลที่มันจริงจังเกินไปจนทำแบบ ให้เขาคิดว่าไอ้ไอ้หนูคนเนี้ยแม่งไม่ใช่แฟนบอลแมนยูตัวจริง มึงมาเรียก engagement หรือมึงมาสัพยอก ทีมที่ตัวเองชอบ มึงมาดูหมิ่นนะเออ อะไรประมาณนี้เลยทำให้ เจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นไปจิกผมของแฟรงค์ไอเลต จริงๆแล้วเรื่องการทำร้ายร่างกายอะไรเนี่ยมันก็ไม่สมควรนะครับผม ถึงแม้ว่าเขาจะทำในสิ่งที่ เราไม่ชอบก็ตาม เราก็ไม่ควรจะไปตัดสินคนอื่น และไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแบบนี้ ก็เอาเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งรอติดตามชมนะครับผมว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะ take action กับ เหตุการณ์เหตุการณ์นี้ยังไง เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะครับผม